สำหรับบรรยากาศชวนบวชสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงคึกคักอย่างต่อเนื่อง โดยที่จังหวัดเลยพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้ลงพื้นที่ชวนบวชตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเลย เพื่อประชาสัมพันธ์ชวนบวช ซึ่งจากการลงพื้นที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการ และคุณครูแต่ละโรงเรียนเป็นอย่างดี ในการที่จะให้เด็กได้เข้าร่วมโครงการบวช เพราะเป็นโครงการที่ดีที่จะได้ฝึกฝนอบรมนักเรียนให้เป็นเด็กเก่งและดี โดยพระอาจารย์ได้แนะนำพร้อมทั้งตอบข้อซักถามของน้องๆ นักเรียนที่มีข้อสงสัยต่อการบวชในครั้งนี้ ซึ่งก็มีหลายคนที่เคยบวชสามเณรมาแล้ว และก็ได้เขียนใบสมัครบวชอีกครั้ง เพราะเห็นว่าบวชแล้วมีความสนุกเบิกบานไม่น่าเบื่อ ได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นั่งสมาธิ และที่สำคัญได้บวชทดแทนคุณของบิดามารดา เพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้บุญจากการบวชของลูก และในครั้งนี้หลังจากที่พระอาจารย์ได้บรรยายถึงโครงการเสร็จแล้ว น้องๆนักเรียนที่ตั้งใจจะบวชก็ได้กรอกใบสมัครทันที และบางคนก็ต้องกลับไปขออนุญาตผู้ปกครองก่อนค่ะ